สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพยอมเพ็งผล อยู่หมู่ที่ 6 ตำบลเนินกุ่ม อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก ได้น้อมนำพระราชดำริ ของสมเด็จพระเทพ เกี่ยว กับ พืชผักสวนครัว ในครัวเรือน โดยดิฉันได้ปลูก ชะอม กล้วย ขนุน อันนี้มะดัน แล้วก็ พืชผักอีกหลาย ๆ อย่างในสวน ก็จะมีกระท้อน อันนี้ก็จะเป็นกล้วยเล็บมือนาง อันนั้นจะเป็นกล้วยหอม และอันนั้นจะเป็นส้มเช้ง แล้วก็จะมีมะม่วงค่ะ แล้วก็จะมี ส้มโอ แล้วก็มีมะขามเทศ มีมะพร้าว แล้วก็ เป็นพืชล้มลุกก็จะเป็นพวกฟักทอง แล้วก็จะมีพริก อันนี้จะเป็น มะระขี้นก แล้วก็มีบวบ แล้วอันนี้เขาเรียกมันอ่อน มันสมัยก่อนน่ะ
ค่ะ
มันโบราณนะคะ แล้วอันนี้จะมีบุก หัวบุกที่หัวใหญ่ๆเป็นต้นมะไฟ ตะไคร้ขนุน เห็นไหม ตะขบยักษ์ อันนี้มะนาว อันนั้นข่ากล้วยหอม อันนี้จะเป็นกล้วยหอมทองค่ะเป็นพิษ เนาะอันนี้จะเป็นมันเทศ แล้วอันนี้จะเป็นพุทรานมสด อันนี้จะเป็น ดอกแค แล้วก็จะมีไอ้ต้นนั้นจะเป็นมะเฟือง มีหมดทุกอย่างเลยนั่นละมุด อันนี้น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ค่ะ
แล้วก็ในนี้ก็จะเป็น น้ำหมักขี้วัว
ค่ะ
แล้วก็อันนี้จะเป็น EM หมัก EM ขยาย EM ไว้ แล้วอันนี้คือทำหลุมไว้กำลังจะลงพริกค่ะ ก็กำลังทำเดินน้ำให้สำเร็จก่อน เดินน้ำหยดก่อน แล้วก็จะเอาพริกมาลง
ปกตินี่ที่ผลผลิตที่ได้นี่เราจะทำขายหรือว่ายังไงคะปกติแล้ว
ก็ ณตอนนี้ก็คือปลูกรับประทานในครัวเรือนแจกพี่แจกน้องก่อนคือถ้าเหลือก็คิดจะขาย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้นี่สามารถลดรายจ่ายในครัวเรือนได้เยอะไหมคะโดยปกติแล้วที่เราบริโภคเองอะไรเองอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คิดว่าลดได้เยอะนะคะเพราะว่าเพิ่งจะเริ่มปลูกได้ประมาณต้นปีที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
ก็อือฮึ
แล้วก็โดยทางคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลเนินกุ่มโดยท่านกำนันวิรัตใจซื่อเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ได้มาส่งเสริมด้วยใช่ไหมคะในการทำกิจกรรมกันในวันนี้ค่ะ
ค่ะส่ง ค่ะก็ส่งเสริมค่ะก็มีหาพันธุ์พืชมาให้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะไปรักมา
<laughs> มีหาพันธุ์พืชมาให้เสริมบ้างอะไรเงี้ยค่ะมีก็พาไปดูที่อื่นบ้างว่าเขาปลูกอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ พี่คิดว่าเป็นผลดีไหมคะที่ว่าเราได้มีการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าเนี่ยเอามาทำในครัวเรือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีค่ะดีมากเลยเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ทำงานประจำแล้วเงี้ยค่ะออกมาปลูกอย่างนี้อยู่บ้านก็สุขภาพจิตก็ดีด้วยได้อยู่กับพ่อแม่อย่างเงี้ยค่ะได้ดูแลคนแก่
แล้วมีแนวคิดที่จะขยายผลไปยังครัวเรือนอื่นๆในตำบลเราหรือว่าอะไรอยากที่จะแบบถ่ายทอดหรือเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่เราได้ปลูกเราได้เห็นในเรื่องของประสบการณ์ของ พืชผักสวนครัวแต่ละชนิดอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ว่าถ้าเราสำเร็จทำสำเร็จแล้วเราก็นำร่องก็น่าจะ คนอื่นเขาก็น่าจะมาดูแล้วก็เอาไปทำเป็นแบบอย่างได้อะค่ะแต่เราขอนำร่องก่อน
ค่ะ